มาลูกหลาน
เอามันหยัง เขาเปิดกล้องแล้วจังมาลูกหลาน
กินข้าวกับหมกปลา หมกปลาฟัก
หมกปลาฟักค่ะ กินแม่นเบิด บ่มีไผมากินนำเฮา <laughs> เอาน้ำปลามาว่ามันจะจาง พอดีจ้ะ แซ่บ ปลาจ่อมค่ะ
ดีแต่บ่มีผัก
ฮะ
ดีแต่บ่มีผัก
เจ้าสิเอาผักหยัง
จ้ะ
กินบ่กินกับผักดอกกันนี่ เออ ผักกับ นี่ค่ะ แล้วเบิ่งคุยพุ้นน่ะพี่น้อง
หมดก้อนนี่จ้ะ ว่าทำมากินจ้ะ
พริกหน่วย พริกหน่วยอีโปะ จน กินแล้วจั่งมาอัดเฮาเนาะ สั่งบ่ให้เฮาอิ่มก่อนเนาะ จับน้อง หมกปลาฟัก
แซ่บอยู่เด้อล่ะเนาะ มันบ่ มัน
มันนัว บ่มีก้างเด้อค่ะ ปลาน้อยเฮามาฟัก กัดพริกค่ะ กินไข่
กินไข่ใบบักกูดหมกแซ่บ
เอา คันฝนเซาส่ำนี้เฮาสิได้กินข้าวบ่นี่
บ่ บ่
เด้อ ทางอื่นท่วม ทางนี้แล้ง โอ้ยเนาะ
คนกินนังไงน้ำบ่มี
ไปคุยปลาจ่อมค่ะ กินไข่ใบมะกรูด ฟักแหลกๆ ตำค่ะ ตำขิงไข่ใบมะกรูด หอมกระเทียมลง ปลาแดกก็คือ นัว ปลาขาวซอย เฮาเฮ็ดเป็นโตมันกินยาก ฟักให้ละเอียดเลยค่ะ ตีไฟใส่หน่อยหนึ่ง สองหน่วยค่ะ ไม่หลาย
เอาเบิดเนาะ บ่
สองหน่วยค่ะ มันหลาย เฮาก็ตีตำใส่กัน ตำใส่เครื่องปลาแดก ข่าขิงข่า เออ ข่าใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ ข่าลงไปเอาก็บ่ต้องใส่ ผักอีตู่หอม
เว้าง่ายเนาะ
บัดนี้มาฟักตำใส่กันโลด บาดนี้พี่น้อง ฟักปลาแล้ว ปลาขาวซอย ปลาวนไปวนมาพุ้น ปิ้งใส่ใบตองหอมๆ บัดนี้ กินง่าย บ่มีก้างบ่มีหยัง ใส่ไข่ไปหน่วยสองหน่วยมันก็นุ่ม ก็นุ่มขึ้น กินง่าย อันนี้แม่นปลาจ่อม ปลาจ่อมบ้านเฮานี่แหละค่ะ เพิ่นเฮ็ด พี่น้องบ้านเฮานี่แหละเฮ็ด ก็มันส่วนเฮ็ดเก่ง ตอนนี้เขาบ่เฮ็ดหรอก มือบ่แข็ง อิหยัง
ตอนกินไข่ <laughs>
เจ้าคือบ่ไข่ ตอนกินไข่ปะนะวะ ที่จริงมันตำใส่แล้ว มันบ่น่าสิอันนี้ใส่อีก บ่น่าจะตอนใส่อีก
มันลงไป
เต้ พ่นอยู่แม่นบ่
จากของ
อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ ปลาจ่อม
ได้กินกับแนวมื้อนี้มันก็อิ่ม
อุ่นท้อง
ป่นหนึ่ง ปลาแดกบองหนึ่ง
ปลาแดกบองป่นแจ่วกินแล้วอุ่นท้องค่ะ
ลวกผัก
กินข้าวก็ออก กินข้าวก็ออกให้พวกเจ้าเบิ่งนี่ล่ะจ้ะ มาล่ะ มากินข้าว มาตีแล้วก็อยู่นี่ล่ะ แล้วอาบน้ำแล้วจะโดนละได้ล่ะ แล้วสุดท้ายแล้วติ เออ เออ ลูกหลาน มากินข้าวละ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง ซื้อไป ธ.ก.ส. กันจ้ะละ